สวัสดีครับพ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับสวัสดีครับมาแล้วพี่น้องเอ้ยมือ
อ่า
เปรี้ยวหวานๆคนหน้าตาหล่อๆนะพี่น้อง
<laughs>
คนมีเงินนะพี่น้อง
โอ้บ่ธรรมดาเต้
โอ้ยธรรมดาแล้วนำเงินยึดชั่วชั่ว
โอ้ดับบ่แล้วจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
จ้าเทียพี่น้องกัน
อืม
ได้มือไหนคุณพ่อคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องที่แก่เงิน
อ่ะ
รอพี่น้องรอ
โอ้
รอดีๆแกอยากได้หลายเงินฟรีน่ะเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ได้ไปแล้วก็มันก็ซ้ำนั่นพี่น้อง
อ่า
เงินแค่ล้านเดียวแม่นบ่ล่ะ
เออ
คนในเมืองไทยคนอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันมันหน่อยพี่น้องมันบ่หน่อยคนเนี่ย
ถือเลขเอาภูมิใจกว่าบ่
เนี่ยถือเลขกัน
อ่า
ว่าตั้งใจถือเลขหกสามมันงั้น
เออ
ก็หนักอยู่แล้ว
เนาะ
ทำนี่ผมก็ผมก็ขึ้นตะวันละพี่น้อง
เออแปดหกสามโอ้ยเศร้าบาทก็คุ้มค่าแล้วพี่น้อง
แม่น
มา
แต่ว่างันก็เลขอ่าหลักหน่วยผมก็แตกอยู่แต่หลักสิบมันบ่แตกก็ธรรมดาพี่น้องเพราะต้องทำทำใจ
อ่าอ่าอ่าครับผม
เว้าหนึ่งผมเคยบอกว่าหวยสัญจรกับหวยปีใหม่นี่มันทอๆกัน
อ่า
อาจารย์หวยไอ้ย่าน
อ่า
อันนี้คุณพ่อดาบเสียนย่องเคยเว้าประจำแต่ว่าอาจารย์เขาถือก็ดีนะ
ครับผม
ถือว่าเขาจะเขาจะเก่งเขาจะผ่านมาได้อ่ะ
อ่า
บุญบารมีเขาจะสูงอ่ะบอกตรงๆเลยพี่น้อง
ครับผม
นั่นคือให้เกียรติศักดิ์ศรีเขาเจ้า
อ่า
กันติดตามที่พ่อดาบเส้นย่องกับติดตามพี่น้อง
อ่าอ่า
ขันอยากรวย
<laughs> อยากด้วย
แต่พ่อนำนำนำเงินจั่วจั่ว
<laughs>
พ่อพ่อเดือดร้อนไหมล่ะ
โอ้นับข้ามปีเลยพี่น้องว่าหันกระตากหมอกนับเงินข้ามปีเออ
พ่อก็ซื้อหลายพี่น้องคุณพ่อก็ซื้อหลาย
อ่าอ่าอ่ามีทุนมีห่อน
หลายเนี่ย
ครับ
คุณพ่อบอกว่า จะวิ่งสี่จะวิ่งหกจะวิ่งสอง
ครับ
ไม่ได้สามโตเนี่ย
อ่า
เออมาเลยคุณพ่อกันทุกอย่างก็ซื้อเบิดหลายแสนหลายล้านพี่น้องบอกตรงๆเลยแหละ
อ่าอ่าอ่ามันก็
อาจจะพ่อพ่อไปอาชีพเนี่ยมันเอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง
อ่าอ่า
นั่นคือก็ตรงบอกบอกกันแบบตรงๆนี่แหละ
อ่า
แต่ว่าผมยังอยู่กับพี่น้องคนไทย
ครับผม
บอกตรงๆนะพี่น้อง
โอ้
แล้วก็ย้ำไล่เด้อไล่เด้อ
เออไปไหนพ่อ
ไล่ แต่สิสิบอกกับมิจะส่งแต่
อ่า
จันทร์วันอังคารมาพอเอาได้พี่น้องบอกตรงแสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเบิ่งคลิป
อ่า อ่า
เอาฟังอีกเด้อ
ว่า
พี่น้องอยู่เมืองไทยพี่น้องอยู่ต่างประเทศ
ครับผม
ว่าสิบอกกับบ่กล้าบอกบอกเลยมันเป็นเป็นส่งแต่วันจันทร์แท้วันอังคารแท้
อ่าอ่าอ่าจะเพิ่น บ่งบอกว่าเพิ่นยังอยู่ยังติดตามอยู่มั่งพ่อ
ไปติดตามอยู่แต่ว่าต้อง ให้มาเบิ่ง กล้อง YouTube มหาเฮง
อ่า
เทียบอ่าหนึ่งหกห้าพี่น้อง
ครับผม
ที่ได้ฟังแบบคือสดๆจากคุณพ่อดาบเซียนย่องเมา
อ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
มันจังที่เข้าใจกัน
อ่า
แล้วก็ขอบคุณมือสิบนิ้วของคุณพ่อดาบเซียนย่องที่พี่น้องส่ง อ่าวันจันทร์วันอังคารมาให้ คุณพ่อก็บ่ว่าเด้
<laughs> อ่า
ถ้ามันเออเรื่องมันรับบ่ได้
อ่าอ่าไล่เต็มไล่เต็มพี่น้อง
ครับ
อ่า คือไล่เต็มเนาะขั้นมันจังสันกะ บัตรส่งเลขให้แท้ๆเพิ่นสิบ่เห็นเด้
นั่นล่ะมือสำคัญมือสำคัญลงเลขให้
อ่า
มันเลย มันขึ้นในภาษาอังกฤษไอ้
เออ
จะไปอ่านแบบไหนล่ะแต่มันเข้าไปหาบ่ได้อ่ะ
เออมันเออเลอ
กลับมาบอกว่าให้เข้าไปลบรูปภาพ รูปภาพมันก็บ่มีหยังเลยอ่ะ
อ่า
มันบ่มีหยังแต่มันมันต้องเข้าข้างในอ่ะ
อ่า
ยังจะสิโยนโทรศัพท์ลงน้ำไปดูน่ะ มึงจะเห็นบ่ล่ะบัด
เออ
เออ
เออส่งเลขให้เพิ่นบ่เห็นซ้ำ
แม่
อ่าดอกไม้วันจันทร์วันข้านเพิ่นเห็นติ
มาเอาคุณพ่อเลขออกเลขออกทำไมไม่ได้ส่ง
อ่า
นั่นแหละคือคือคือโทรศัพท์มันเออเลยไม่รับมันเข่าพี่น้อง
ครับผม
ผมก็ บอกง่ายๆแต่เขาเป็นคน เผาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
ถ้าถ่านเจ้าตั้งใจเผาอ่ะเผาแล้ว ตื่นมาเช้าไปหาเตาถ่านเตาถ่านจะรู้พี่น้อง
มา
นั่นมันใส่ไงเด็ก รู้แล้วเขาบ่ได้เอา เขาเผามันพี่น้อง
อืม
รับแค่ ไม่ตอบอ่ะ
อืม
จิ้มมาอยู่ในหน้ารถอ่ะ ผมไม่โทรมาก็บ่ได้รับพี่น้อง
อ่า
ก็ไปเหตุเหตุผลก็ดาบเส้นย่องก็บอกซ้ำนี่แหละ
ครับผม
ก็บอกซ้ำนี่ก็ มาเมื่อนี้คุณพ่อมาให้เลขโชคเลขวัฒนา
ครับ
เลขอ่า เลขล่างไม่เป็นเด้อ
ล่าง
ล่างสามหาง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ครับผม อ่าโอ้ได้เลขล่างไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
อืม ล่างอย่างเดียว อ่า มีสามหางมาติพ่อ
ฮะ
มีสามหางบ่โอ้เสียงที่เป็นสัตว์นอกบ้าน
ไอ้ก็
เสียงที่ มันเสียงอัน เสียงเขาแทรกครับ
เดี๋ยวถึงเข้าอ่ะ
ครับผม
อ่าลูกหลานเขาอ่ะ ในปลาตัวเรียกมันธรรมดาหรอกครับ จะเดินออกไป นอกกันนึง
อ่าเสียงเดี๋ยวจะบ่ได้ชัดเจนเดี๋ยวจะฟังเพี้ยนพี่น้อง
อันนี้ชัดเจนไหมเนี่ย
ครับผมชัดเจนแล้วพ่อ
ชัดเจนแล้วพ่อ
ครับ
ชัดเจนครับ
อ่า เอาล่างอย่างเดียวพี่น้องงวดวันที่สิบเจ็ดครับผม อ่า พ่ออยู่บ่
ทางนี้ละ
โอ้อยู่อยู่สัน เอาพ่อจะมาให้แนวทางล่างเนาะพ่อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ
จำบอกว่าบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ไม่มีโค้งสุดท้าย
ไปซื้อท่านกับผู้นั้นด้วย
อ่าไอ้หยิบท่านคือหยิบ หยิบเดียวหยิบเลย อ่า คัดสรรดีแล้วมันบ่พ่อ อ่าคัดสรรให้ดีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
มันกับมุมมองแต่ละอาจารย์บ่คือกันนะพี่น้องเด้อ
อ่า
เรียกแต่ละอาจารย์บ่บ่คือกันเด้อพี่น้อง
อ่ามันมาแต่ละสำนักก็ธรรมดาครับผมเนาะ
ธรรมดาต้องเข้าใจกัน
เออแต่ละเสี้ยนแต่ละอย่างเพิ่นก็มี
โอ้ยคุณพ่อดาบเสียจ้องคือบ่ คือบ่บอกคือ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง
อ่า
อันนี้เว้าแบบตรงๆ
ครับ
กระซื้อ
แม่น
บ่มักกะพาน
แม่นครับ อืม
แต่ขอร้องอย่าคอมเมนต์กันนะพี่น้อง
<laughs>
ห้ามคอมเมนต์เลย
เออเอา
จะเป็นคนจะเป็นคนแบบ
เออ
เจ้าบ่อยากให้พวกเจ้าบ่อยากให้มีหลายบ่
เออ
เจ้า วันไหนแค่สิ่งไรเจ้าเอาสักขี้สักสี
อ่า
คือบ่อยากได้หลายหลายบ่แม่น
เออ
ขี่รถจวดจวดไปบัดเห็นเป็น เมียเขางามแต่
น่ะ
เบิ่งก็ของเนาะเงินไหล
เออโอ้
โอ้ย
<laughs> เอออยากได้เพิ่มภาวะเตี้ย
ไปเพิ่มมาติ
เออ
อันคุณพ่ออันคุณพ่อเล่นเซลซื้อได้พี่น้องเซลไหม ยอตรงนี้ตามตามธรรมชาติได้พี่น้อง
เออเออเอาเอานั่นละเพื่อความบันเทิงพ่อเอ้ย
คนบันเทิง
เออเพื่อความบันเทิง
เป็นยังไงตามกันคุณพ่อลงคลิปใดคลิปใดออกได้กัน พี่น้องต้องติดตามผมเยอะล่ะ
อ่าอ่า
วันที่สิบเจ็ด เขาเรียกหาแตกคุณพ่อจังสีไปแก่เงินนะพี่น้อง
อ่า
บอกซ้ำนี่แหละ
โอ้
ผมคลิปนี้ให้เขามากดไลค์กดแชร์เขาจะรวย
อ่า อยากรวยอย่าพลาด
เวลาผมเมาเวลาผมคุยไก่เฝ้าเขามากเขาไลฟ์สดกับเฝ้าเขามากดไลค์กดแชร์นั่นเนี่ย
อ่า เขามาเบิง
ว่ามันเขาออกเขาออกคลิปแล้วแปดมือสองมือจะมาเบิ่งเพิ่นโมแมนนะพี่น้อง
เออเออเออ
อันนี้ก็ไลฟ์สดโมแมนบ่มาเอง
สดก็มีครับ คลิปก็หลาย
ก็ต้องมาฟังมาฟังคุณพ่อดาบเตี้ยย่องเมา
อืม อ่า สดก็มีเพจก็มีครับ
ครับแต่ว่าต้องต้องเข้าใจเด้ออันนี้คุณพ่อโดด้วย
อืม
เลขล่างสามหาง
ครับผม
จะกลับหรือไม่กลับก็ช่างแต่ว่าไม่เลขสามหาง
ครับ
ไม่มีโค้งสุดท้ายให้ไปเลยให้แล้วให้เลยให้เลย
ครับผม
แต่ส่วนตัวเลขบนค่อยว่ากันทีหลัง
อ่า สามตัวบนค่อยว่ากัน
ครับเลขวิ่งให้วิ่งห้าสิบล้านพี่น้อง
อ่า โอ้
ไผสิว่าครับผมมาสนผมนับเงินอยู่ๆๆอยู่พี่น้อง
อ่า
บอกแบบนี้แหละ
ดับ ไผสิดับก็ดับไป
ดับไป
อ่า
คุณพ่อบอกโกเลขดับนะ
อ่า
เออบอกตรงคุณพ่อบอกโกเลขดับแต่คุณพ่อว่าเบาแห้งเพราะเป็นคนเป็นนักตำรวจมาก่อนเบาคันเมาแบบเอาไว้เอาเป็นแถวอย่างนี้เป็นพันคนอ่ะ
อืม อ่า
บอกพี่น้อง
โอ้ ครับผม
อันนี้ผมบอกเสียงชัดๆอยากให้พี่น้องเข้าใจ
อ่า
บ่ต้องเอาสายไม่มันที่ผมมาบอกดอกพี่น้องอันนี้ว่าอยู่ในสวนทุเรียนแบบตรงๆนี่แหละ
อ่า มีคู่ใดนะพ่อ มีสามคู่
จับคู่ว่า
ครับผม
เอาคุณพ่อจับให้แปดห้า
โอ้ ก็เป็นทหารยากเนาะ
ผมรู้เลยครับมันมาแบบนั้นก็ต้องบอกบอกแบบนั้นไหนพี่น้อง
อืม
ผมถือว่าได้
ครับผม
แปดเก้า
อื
ไม่ใช่
ม
ห้าเก้า
แปดเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าเก้า
โอ้ห้าเก้า
อ่าน
ห้าเก้า
ห้าศูนย์
อืม
หกไปหาศูนย์พี่น้อง
โอ้ อืมศูนย์ยังอยู่บ่พ่อ
เอาเอาสิยุบสภาอะไรเออ
<laughs> โอ้ยบ่ต้องไปโค้เพิ่นบ่ดอก
พ่อพ่อว่าเป็น
<laughs>
ซื้อหรอก
อ่า
บอกยืนนอกหัวนะพี่น้อง
อ่า
แต่ อย่ามาสนใจผมนะนั่นคือผมอยู่พรรคประชาชนนะพี่น้อง เพราะผมบ่ได้กลัวผู้ใดเพราะเพราะผมมีเงินหลาย
เออ เอาติดห้านะพ่อเนาะ
มัน
ติดห้าเลยพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว อ่า โอ้ วงกลมเน้นๆก็คือหาศูนย์บ่พ่อ
มัน
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวอยากกลับก็กลับเลยพี่น้อง
อ่า
โอ้ซ้ำนั่นน่ะ ใครอยากพ้นหนี้พ้นสิน บ่ต้องโทษมากคุณพ่อจะเกลียดเงินอะไร อย่าคิดสั้นๆพี่น้องอย่าคิดแบบนั้น
อ่า
แต่เวลาเขาบอกเลขแปดหกสามน่ะ
อ่า
ลืมซื้อไปน่ะไม่ลืมได้ยังไงน่ะ
ลืมตั้งไหนเตี้ย
เออ
อ่า
เวลามันเวลามันวาสนามาหาหมู่เจ้าบ่เอาอีก
อ่า
มันบ่บ่แม่นนี่พี่น้อง
อืม
พวกนี้มัน ผู้เอาใจจ้อยนี่บ่รู้มันจะออกตัวใดเด้อพี่น้องเด้อื
อ มครับผม
อันนี้คุณพ่อดาบที่ต้องบอกแบบเอาใจใส่กันเลยล่ะ
อ่า
ก็ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้ว
อ่ะครับผม
แต่ออกมาจะเสียน้ำตาได้ไหมน้อง
โอ้
นี่แต่ อย่าทำให้ตัวตนเองลำบาก
อ่า
ความแบบแค่นี้แหละ
อืม
อย่าอยากรวยหลายพี่น้องคันรวยก็
อ่าครับผม
มันต้องมีแต่พ่อแต่แม่คนเขาเจ้ารวยมาก่อน
อ่า
พ่อคือกันนั่นแหละ
อ่า
พ่อคือกัน
อ่าจอ
พ่อแม่ก็รวยมาก่อน